2 เดือนก่อนตำรวจชุดสืบสวนศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 2 เข้าค้นห้องพักของชายวัย 19 ปีในอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี เพราะพบว่ามีพฤติกรรมเป็นผู้ขายใบกระท่อม
อันนี้จากการที่ นำตรวจค้นนะครับปรากฏว่าเราก็พบใบพืชกระท่อมนะฮะ จำนวน1 2 3 4 5เหลือจำนวน5มัดณเวลาเหลือแค่5มัดใช่ไหม
ในห้องพบใบกระท่อมจำนวนหนึ่งพร้อมๆกับขวดยาแก้ไอฝาแดงจำนวน4 ขวด ฝาแดงเป็นชื่อเรียกในกลุ่มผู้ดื่มสี่คูณร้อยเป็นยาบรรเทาอาการไอขับเสมหะชนิดน้ำเชื่อมกลิ่นราสเบอร์รี่มีตัวยาเบนาดิลทำให้ง่วงซึม ทีมข่าวทดลองค้นหายาแก้ไอยี่ห้อนี้ใน Facebook พบว่ามีผู้จำหน่ายเป็นจำนวนมาก บางร้านระบุว่ามีสินค้าและยอดขายจำนวนมากพร้อมสาธิตวิธีการนำไปผสมทำสี่คูณร้อย ทีมข่าวเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของร้านขายยาแห่งหนึ่งในอำเภอนาเกลือจังหวัดชลบุรี หลังผลจากการสอบสวนพบว่าเป็นร้านที่ขายยาแก้ไอฝาแดงให้กับผู้ดื่มสี่คูณร้อย ก่อนตำรวจเข้าล่อซื้อและตรวจค้นภายในร้านพบยาแก้ไอฝาแดงจำนวนมาก ในร้านพบเพียงพนักงานขายยาไม่มีเภสัชกร ปฏิเสธไม่ให้ธนบัตรล่อซื้อกับตำรวจ และยังปฏิเสธว่าที่ขายไม่ใช่ยาแก้ไอชนิดเบนาดิลแต่เป็นเพียงน้ำเชื่อม
เดี๋ยวแล้วเลี้ยวขวา
แต่จากข้อมูลการสอบสวนพบว่ามีการย้ายสินค้าไปไว้ยังโกดังเก็บของไม่ไกล เมื่อเข้าตรวจค้นพบยาแก้ไอที่มีส่วนผสมของเบนาดิลและยาแก้ไอฝาแดงจำนวนมาก ข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาพบว่าชนิดน้ำเชื่อมที่ตรวจยึดมีทั้งหมด 12 ยี่ห้อ แบ่งเป็น 2 กลุ่มจากตัวยาสำคัญ คือกลุ่มเบนาดิล และกลุ่มตัวยาคอเฟนิลามีนเป็นส่วนประกอบซึ่งล้วนเป็นยาอันตรายที่ต้องควบคุมการจำหน่ายเนื่องจากมีการนำไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม เช่นนำไปทำส่วนผสมในการทำสารเสพติด สี่คูณร้อย เนื่องจากยาเสริมความมึนเมาให้กับใบกระท่อม
คือยาแก้ไอเนี่ยเป็นยาอันตรายต้องขายในร้านขายยาที่มีเภสัชกรประจำการ เราก็เลยจำกัดว่าโรงงานผู้ผลิตจะขายให้กับร้านขายยาร้านขายยาก็จะมีโควต้าว่าเดือนหนึ่งขายได้ไม่เกิน300ขวดต่อเดือนขณะเดียวกันเวลาจะขายให้ผู้มาซื้อเนี่ยก็ขายได้ไม่เกินครั้งละ3ขวดต่อครั้งต่อคนแล้วก็ต้องจดชื่อและนามสกุลจากบัตรประชาชนของผู้มาซื้อห้ามขายให้เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า18ปีเพื่อ จะป้องปรามนะคะไม่ให้ปัญหานี้ขยายไปมากยิ่งขึ้น
สอดคล้องกับคำบอกเล่าของผู้ดื่มสี่คูณร้อยในพื้นที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชว่าปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนไปใช้หัวน้ำหวานที่ลักลอบผลิตจากคนในพื้นที่ทดแทนยาแก้ไอเพราะปัจจุบันหาซื้อยากและมีราคาแพง
เหมือนกันเลยมันจะคุณภาพมันจะด้อยกว่าสักนิดนึงแต่ว่า ไอ้นู้นมันอาจจะแพงนิดจากเมื่อก่อนขวด30 บาทเป็นขวด150 180 200แล้วแต่ร้านแล้วแต่สถานบ้านแล้วแต่พื้นที่ แต่ถ้ามันเหมือนของพี่พี่จะใช้ยาเคี่ยวแบบนี้ คือมันถูก
จากข้อมูลที่ TheEXIT ลงพื้นที่พบว่าหัวน้ำหวานที่กลุ่มผู้ดื่มสารเสพติด4คูณร้อยกำลังเป็นที่นิยมเพราะราคาถูกและหาซื้อได้ง่ายกว่า นี่จึงกลายเป็นความกังวลของคนในพื้นที่อำเภอปากพนัง ว่าหากในหัวน้ำหวานผสมสารเสพติดหรือตัวยาเดียวกันกับยาแก้ไอชนิดฝาแดงเกินกำหนดอาจส่งผลเสียต่อผู้ดื่ม4คูณร้อยและเยาวชนในพื้นที่ รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาให้ข้อมูลว่าพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยนิยมดื่มน้ำกระท่อมในลักษณะสารเสพติด4คูณร้อยโดยใช้ยาแก้ไอเป็นหนึ่งในส่วนผสม แต่ที่ผ่านมาหลังพบปัญหาให้มีการจำกัดการขายยาแก้ไอและต้องจ่ายโดยเภสัชกร ทำให้ในกลุ่มผู้ดื่ม4คูณร้อยหาซื้อได้ยากและมีราคาแพง จึงอาจเป็นปัจจัยทำให้มีการผสมน้ำหวานขึ้นมาทดแทน
คือยาน้ำแก้ไอมันก็จะมีรสเฉพาะตัวเพราะว่า พวกยาแก้ไอมันจะมีรสขมใช่ไหมคะเพราะนั้นก็แต่งรสด้วยไซรัปคือน้ำหวานแล้วก็อาจจะแต่งกลิ่นสตรอเบอรี่หรือกลิ่นอื่นเพราะนั้นมันก็จะมีกลิ่นและรสเฉพาะตัว พอเวลาไม่มียาน้ำแก้ไอใช้ผสม4คูณร้อยก็ไปใช้อย่างอื่นอย่างอื่นก็จะมี น้ำหวานที่ผลิตขึ้นเอง แล้วก็แต่งกลิ่น แต่งรสให้คล้ายกับยาน้ำแก้ไอ ดูเหมือนว่ามันยังคงเป็นยาน้ำแก้ไอ อันนี้คือปัญหาที่เราพบในระยะหลังนี้ตามมาค่ะ
หลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนทางอย.กำลังลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง พร้อมรอผลการตรวจหัวน้ำหวานที่ชาวบ้านนำมาร้องเรียน ว่ามีส่วนผสมของยาอันตรายหรือสารเสพติดหรือไม่ เจษฎาต้นจำปาไทย PBS รายงาน